สวัสดีครับ คุณอยู่กับ minearea และนี่คือ ห้า อันดับการเจอฉลามที่คุณไม่อยากเจอ ที่ต่างประเทศเขาจะมีการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งครับสำหรับนักท่องเที่ยวใจถึง เขาจะเรียกว่ากรงฉลาม ซึ่งอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งก็ได้เจอฉลามขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ฟุตเข้าเต็มตา จะเห็นได้ว่ากรงมันโดนกัดจนงออย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าใครใจถึงชอบความหวาดเสียวก็ลองดูครับ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ คลิปนี้มาจากออสเตรเลียครับ นักดำน้ำกำลังหาปลาที่ความลึก สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตร เขาก็ดำน้ำยิงปลาปกติครับ คลิปที่คุณกำลังดูนะครับ เหมือนหลุดมาจากในหนัง เมื่อนักตกปลาเห็นครีบปลาฉลาม และมันกำลังพุ่งตรงมาหาเขา ชายคนนี้พยายามถีบเรือหนีนะครับ เพื่อไปรวมกลุ่มกับเพื่อน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอาจจะช่วยกันได้ เจ้าฉลามว่ายวนอยู่รอบเรือทั้งสองคน เหมือนกับว่ามันกำลังสังเกตอะไรบางอย่าง และไม่แน่มันอาจจะเข้าโจมตีก็ได้ครับ
How big you reckon? Holy shit, that's a big white. Dave. Dave, that's a fucking huge white, mate. He's a big white, you see him? You gotta go on this, this side of him.
ในที่สุดฉลามก็เลิกสนใจพวกเขาและว่ายน้ำออกไป นักดำน้ำที่เผอิญเจอกับฉลามระยะเผาขน อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยครับ เพราะว่าฉลามมันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ มันว่ายวนอยู่รอบเขา โชคดีที่ฉลามตัวนี้ไม่ได้หงุดหงิดเหมือนตัวแรก แต่ก็มีบางช็อตเหมือนกันนะครับ ที่มันว่ายมาดูแบบใกล้ๆ ชายคนนี้สติดีมากนะครับ ที่ไม่ตกใจอ่ะ ถ้าเป็นแอดไมล์อาจจะตีขาแบบเร็วสุดชีวิต ซึ่งการตีขาแบบขาดสตินะครับ เป็นการยั่วยุให้ฉลามมาเข้าโจมตี คลิปนี้ของปี สองพันสิบหก ครับ ชายคนหนึ่งอ่ะกำลังพายเรือชิลๆตามสไตล์คนพักผ่อนนะครับ ฉลามตัวหนึ่งอ่ะโจมตีเข้าที่ไม้พาย ในตอนแรกเขาก็ยังงงๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น พอโดนเข้าอีกทีก็รู้แล้วล่ะครับว่ามันเป็นฉลาม และท่าทางมันกำลังหิว เขาพายเรือหนีสุดชีวิตเพื่อเข้าฝั่ง ชายคนนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับ ถ้าในจังหวะที่ฉลามเข้าโจมตีแล้วเผอิญไม้พายหลุดมือ แปลว่าเราติดอยู่กลางทะเลเปิดกับฉลามที่กำลังหิว นึกภาพไม่ออกเลยครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะต้องทำยังไง สุดท้ายอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งด้วย ที่สำคัญนะครับทิ้งคอมเมนต์กับกดไลค์มันช่วยดันช่องมากๆส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนผมได้ มีอยู่ สอง ขั้นด้วยกันครับ ขั้นแรกคือผู้ติดเชื้อเริ่มต้นเพียง หกสิบห้า บาท ขั้นที่ สอง มนุษย์กลายพันธุ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท หาร สามสิบ วันก็ตกวันละ สาม บาทนิดๆเอง ประมาณค่าลูกอมอะครับ เพียงแค่วันละ สาม บาท คุณก็สามารถสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแพลน เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสามหกเก้า ที่สนับสนุน member ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย